สวัสดีเนาะพบกับสรีคือเก่าเนาะมือนี้สิพาไปหาเนาะใหม่เนาะหาเราทงอีพี่เนาะเลยไปครับเนาะบกกี้คือเก่าอะไรโอ้แต่งโตงามเขาป้ากับเนาะบกกี้โอ้ยหนับบัวใจพักกันช่วยออกย้างเสาเพื่อออกมากหอนจะช่วยแต่เมื่อยหร่จะหาลำช่วยหน้าเนาะโอ้หาเราทงพี่เนาะบรรยากาศ ăn thùng na nhà cả để đường nó cháy nó một kì bay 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 nó bay bay ngoài nó nó quay đèn hàng màn Hãy subscribe โูจุจีนแเขาก็มาหอดบอลหาเราใหม่นะกอน้ำใหม่นาะพี่น้องเอาสิขามไปฝากบางน้อพี่น้องขึ้นน้ำใหม่ตัวนี้ไตไปเนาะพี่น้องหัวหัวสูงสูงพี่น้องูไตไปน้ำกุ้งใหม่นะพี่น้องัวเก็ดสังมันน้ำห่วยเนาะไปหาอยู่ผาเบวรนะครับ น้องปกกี้มาเดวไปเบิ่งต้นขามเนาะอตอนนี้น้องปอกกี้ขามก่อนเนาะเสียม ทำแม่เอาไม่ฝากพวกนั้นเนาะมันก็กดเสียวมาก็ที่ไลไลฟ้าจะลูไนไปเข้าชีคามเนาะนนบกุกีคามี มาเ้เพื่อนจะขามน้องวน,น,นี้เนาะโอู้พี่น้องเสียวร้ายพี่น้องเลยสูงมันเป็นใหม่โดกๆนะใหม่ไฟพี่น้องเสียวพี่น้องเลย ว้าวเอ้ยจิดคิดก่อนพี่หน่อหอดก้อนทำไมเลยพี่หน่อความขวบัางย่านีเกือบตายสะพานไม้ไฟรันก็แกะก็แกะ น้ำใหม่ก็น้ำใหม่มันวัวเกลือออกนะพอได้แกงพี่น้องเบิร์จุจีเยอะจุจีพี่น้องพอได้แกงใส่น้ำใหม่มีตีขีงัวเมื่อฮอกาสิร่าง có được cái ngựa lọc anh xin hát thôi chú chí lại là... hả? chú chí lại chú chí lại? ừ mẹ ăn vào bưng bưng lại bò lại chắc tô lại cháy Lài. Lài. Ừ. hả? ngân chân lại là... ngân chân lại? ừ <laughs> khám coi ông già nè bố nhãn mờ bôi nhãn mờ khám coi ông nhà bôi nhãn mờ tục nó mày bọc pin mờ bọc bưng bờ thanh ngọc bông bọc nó mày โอ้ยขว่าจะบโเป็นแล้วดึงบ่ได้่เลยเน่โอ้ยเน่เท่าจะได้ก็ฝากดดกดไลค์กดติดตาม กดกระดิง่งกดแช์ให้พกเขาเนาะเพื่ออัดคลิปต่อไปเนาะเป็นกำลังใจให้น่องพกกีแน่อาจิราไปก่อนนะ